เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้คงต้องอยู่บ้านกันเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะ ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย เราต้องรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้รอบด้าน ก็ต้องระวังเรื่อง fake news ต่างๆด้วยนะ วันนี้ก็เลยหยิบชุดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโควิดนะคะ มาให้เรียนรู้กัน ก็จะมีหลายคลิปนิดนึงนะคะ เซต number one นี้ก็จะมีเซตละ 10 คำนะคะ จะได้ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป จะได้จำได้ทุกๆคำนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ prevention การป้องกันนะคะ impact ผลกระทบ disease โรคภัยต่างๆ infection การติดเชื้อ mental health สุขภาพทางใจนะคะ ช่วงนี้ก็พอเราเสพข่าวกันมากๆ ก็เกิดความ pressure เกิด stress เกิดความเครียดต่างๆนะคะ ก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเป็นโรคจิตไปซะก่อนแย่เลย ต่อไปค่ะ social distancing นี่เจอได้ยินกันบ่อยๆนะคะ คือการเว้นระยะห่างทางสังคม quarantine ก็คือการกักตัว แยกตัว อีกคำหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ความหมายเดียวกันก็คือ isolation ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีผู้ป่วยมากขึ้น ก็จะมีการแยกกักตัวที่บ้านนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโซนสีเขียวก็จะเป็น home isolation risk ความเสี่ยง antibody ภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวนี้ทุกคนต้องมีให้ strong มากๆเลย หรือจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะคะ ที่หมายถึงภูมิคุ้มกันเหมือนกันก็คือ immunity แล้วก็ last word ของ set number one ก็คือ fatigue คำนี้แปลว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้า เอาละค่ะ การที่เราเรียนรู้คำศัพท์เยอะๆเนี่ย จะช่วยให้เราสามารถที่จะอ่าน article บทความฟังข่าวภาคภาษาอังกฤษต่างๆ ได้สนุกแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ท่องให้จำให้ได้ทุกคำเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ